สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเจนจิรา วิเศษ ปวสหนึ่งแผนกอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น วันนี้จะมานำเสนอ หลักการทำงานของวงจร RS FlipFlop ค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอวงจร RS FlipFlop นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูตรงนี้นะคะ วงจรของ RS FlipFlop นะคะ มันแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนที่หนึ่งกับส่วนที่สอง ส่วนนี้เป็นของ AND gate นะคะ ส่วนนี้เป็นของ NOR latch ค่ะ Input จะเข้าเป็นสามช่องนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือ R นะคะ E ก็คือ clock ป้อนสัญญาณผ่านเข้าไปนะคะ clock แล้วก็ S นะคะ ส่วน output ออกเป็นสอง output นะคะ ก็คือ Q กับ Q bar ค่ะ ต่อไปเรามาดูหลักการทำงานของวงจรนี้นะคะ วงจร flip flop เปรียบเทียบกับตารางความเป็นจริงตรงนี้นะคะ ค่ะ Input นะคะ มีอยู่ สาม ช่องตามที่เราบอกไปนะคะ E ก็คือ clock ค่ะ นี่ค่ะ S R ส่วน output Q แล้วก็ Q bar นะคะ และ comment นะคะ comment ก็คือสถานะนะคะ ค่ะ ในกรณีที่ clock เป็นศูนย์นะคะ แล้วก็ S กับ R เป็นศูนย์ โดยคุณสมบัติของ AND gate นะคะ ถ้าขาใดขาหนึ่งเป็นศูนย์ output จะออกมาเป็นศูนย์นะคะ clock ป้อนเข้ามาศูนย์นะคะ S ตรงนี้ก็เป็นศูนย์ ศูนย์กับศูนย์มันเจอกัน ตรงนี้ก็จะกลายเป็นศูนย์นะคะ ค่ะ ตามตารางนะคะ ตรงนี้นะคะ clock เป็นศูนย์ เจอกับ R ที่เป็นศูนย์ ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์นะคะ สถานะตรงนี้ก็จะเป็น no change นะคะ คือป้อนศูนย์เข้าไป ออกศูนย์ค่ะ เขียนช่องให้มันดูง่ายขึ้นนะคะ ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ช่องที่สาม ช่องที่สี่ ช่องที่ห้า ช่องที่หก ช่องที่เจ็ด แล้วก็ช่องที่แปดค่ะ ต่อไปเรามาดูช่องที่สองนะคะ ในกรณีที่ clock เป็นศูนย์ S เป็นศูนย์ แล้วก็ R เป็นหนึ่งนะคะ ตรงนี้ค่ะ clock เป็นศูนย์นะคะ เจอหนึ่ง R เป็นหนึ่ง output ออกเป็นศูนย์นะคะ ตามคุณสมบัติของ AND gate ค่ะ ศูนย์เจอศูนย์ตรงนี้ก็ออกเป็นศูนย์เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมนะคะ ส่งผลให้ output ออกมาเป็น no change นะคะ เอ่อ เข้าศูนย์ออกศูนย์ค่ะ ต่อไปเรามาดูช่องที่สามนะคะ เนี่ยค่ะ เอ่อ clock เป็นศูนย์เนี่ยนะคะ แล้วก็ S เป็นหนึ่งนะคะ S เป็นหนึ่งนะคะ แล้วก็ R R เป็นศูนย์ค่ะ ศูนย์เจอกับหนึ่งออกเป็นศูนย์นะคะ ศูนย์มาเจอกับศูนย์ออกเป็นศูนย์นะคะ สถานะก็คือ no change นะคะ คือเข้าศูนย์ออกเป็นศูนย์สถานะจะออกเป็น no change นะคะ ต่อไปเรามาดูช่องที่ห้านะคะ เอ่อ ในกรณีที่ clock เป็นหนึ่ง clock เป็นหนึ่งแล้วก็ S เป็นศูนย์นะคะ S เป็นศูนย์แล้วก็ R เป็นศูนย์นะคะ เป็นศูนย์ หนึ่งเจอกับศูนย์นะคะ output จะออกมาเป็นศูนย์นะคะ ตรงนี้จะเป็นศูนย์ หนึ่งเจอกับศูนย์ตรงนี้ก็ออกมาเป็นศูนย์นะคะ output ออกมาเป็นศูนย์ตามคุณสมบัติของ AND gate นะคะ ส่งผลให้ output ออกเป็น no change เหมือนเดิมนะคะ ดูตรงนี้นะคะ ช่องที่ห้านี่ค่ะ ช่องที่ห้า ต่อไปเรามาดูช่องที่หกนะคะ ในกรณีที่ clock เป็นหนึ่งนะคะ แล้วก็ S เป็นศูนย์แล้วก็ R เป็นหนึ่งนะคะ R เป็นหนึ่งตรงนี้เป็นหนึ่งนะคะ เรามาดูนะคะหนึ่งเจอหนึ่งเออเรามาดูตารางนะคะ Q หนึ่งเจอหนึ่ง Q ออกเป็นศูนย์นะคะ แล้วก็ตรงนี้หนึ่งศูนย์มาดูตรงนี้ ตารางนะคะ ช่องที่หก Q bar เป็นหนึ่งนะคะ เปรียบเทียบกับตารางนะคะ สถานะตรงนี้จะเป็น reset นะคะนี่ค่ะช่องที่หกตรงนี้ ต่อไปเรามาดูช่องที่เจ็ดนะคะ ในกรณีที่ clock เป็นหนึ่งแล้วก็ S เป็นหนึ่ง S เป็นหนึ่งนะคะ แล้วก็ R เป็นศูนย์ค่ะหนึ่งกับหนึ่งเจอกันเป็นหนึ่งนะคะ ตามคุณสมบัติของ AND gate นะคะ ตรงนี้เป็นหนึ่งนะคะ output ออกเป็นหนึ่ง หนึ่งกับศูนย์เจอกันเป็นศูนย์นะคะ ตรงนี้เป็นศูนย์ค่ะ ค่ะ ตามตารางตรงนี้นะคะ Q bar ช่องที่เจ็ด Q bar ตรงนี้จะออกเป็นศูนย์นะคะ แล้วก็ Q ตรงนี้ค่ะ Q Q ตรงนี้จะออกเป็นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะหนึ่งอันนี้จะเป็นศูนย์นะคะ สถานะจะเป็นเซตนะคะ ช่องที่เจ็ดสถานะจะเป็นเซตค่ะ ต่อไปเรามาดูช่องสุดท้ายนะคะ ช่องสุดท้าย ในกรณีที่ clock เป็นหนึ่งนะคะ clock เป็นหนึ่งแล้วก็ S เป็นหนึ่งแล้วก็ R เป็นหนึ่งนะคะ R ตรงนี้เป็นหนึ่งนะคะ หนึ่งอ่ะหนึ่งเจอหนึ่งจะเป็นหนึ่งนะคะ output จะออกเป็นหนึ่ง output ของ AND gate ส่วน output ตรงนี้นะ Q กับ Q bar นะคะ ค่าจะออกมาเป็น x x หรือเป็นหนึ่งนะคะ เป็นค่าที่เกิดขึ้นได้นะคะ แต่ไม่ได้ใช้นะคะ คือค่า intermediate นะคะ ไปเรามาดู timing diagram นะคะ ก็คือช่วงเวลาค่ะ นี่นะคะ T หนึ่ง T สอง T สามแล้วก็ T สี่ T ห้า T หกตรงนี้ก็จะเป็น clock นะคะ clock เป็นลูกคลื่นของ clock นะคะ ตรงนี้ลูกคลื่นของ clock ค่ะหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ก็คือ low กับ high นะคะหนึ่งนะคะหนึ่งลูกคลื่นจะขึ้นตรงนี้นะคะหนึ่งนี่ค่ะหนึ่งถ้าเป็นศูนย์นะคะศูนย์ลูกคลื่นจะลงอย่างนี้ค่ะ ลงตรงนี้ S นะคะ S S ลูกคลื่นก็จะประมาณนี้ค่ะ S นี่ค่ะ ส่วน R นะคะ ลูกคลื่นประมาณนี้ค่ะ R แล้วก็ Q นะคะ Q ประมาณนี้ค่ะ Q แล้วก็ Q bar ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ลูกคลื่น Q กับ Q bar ลูกคลื่นก็จะตรงข้ามกันนะคะนี่ค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะ วงจร RS FlipFlop ผู้แนะนำแนวทางคือนายกฤษดาวงกานะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ